สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์ฌาน โฮลี่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการวิเคราะห์ตัวเลขที่ได้นำวิชาจักรราศีพลังแห่งดวงดาวและฤกษ์ประจำวันมานำเสนอในระยะเวลาเกือบแปดปีโดยมีคลิปมากกว่าสองร้อยคลิปให้กับท่านผู้ชมเพื่อนำไปประกอบการพิจารณาในการลงทุน ทั้งเลขรายวันและสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้ผมมีคลิปดีๆมานำเสนอโปรดติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการบ้านดวงนะครับแล้วก็คลิปเลขนำโชคจากราศีนะครับ พบกับผมอาจารย์ฌาน โฮลี่นะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่ห้าพฤศจิกายนนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีวันดีนะครับ แล้วก็เวลาดีด้วย นะครับ ลอตเตอรี่นะครับวันงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน ก็ตรงกับวันพฤหัสบดี วันนี้ผมมาจัดรายการวันอาทิตย์เป็นวันคู่มิตรกันนะครับเป็นวันที่ส่งเสริมกันและเลขก็เพิ่งจะออกไปด้วยนะครับ ห้าหนึ่ง นะครับเลขดีด้วยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะมาดูตัวเลขพลังดาวของงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนเราเรามาคุยย้อนหลัง นะครับผ่านมาสี่วันวันที่ห้าแล้ว นะครับก็มาคุยกันย้อนหลังทบทวนความจำกันสักนิดนึงก่อนที่จะไปดูเลขงวดใหม่กัน นะครับก็เลขท้ายสองตัวออกหกสาม ย้อนงวดถึงวันที่อ่างวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ที่ผ่านไปที่ออกไปนะครับ อ่าเรามาดูตัวเลขเก่าของผมก่อนนะครับ ผมให้เลข ครับสามตัว เน้นไปที่ สามห้าแปดจำได้ไหมครับ สามห้าแปด ที่เด่น สามตัวนะครับสามห้าแปด เลขมาสองในสาม แต่ไม่พอ นะครับ ข้างล่างออกหกสามข้างบนออกห้าหนึ่ง เราให้ ห้าสามแปดสามสามศูนย์ ห้าสองห้าสามห้าแปดห้าเก้า นะครับโดยเฉพาะข้างบนนะครับเก้าห้าหนึ่งถ้าหนึ่งสลับกับเก้าเป็นหนึ่งห้าเก้าหรือหนึ่งเก้าห้าเลขก็เข้าเหมือนกัน นะครับ ไปดูผังนะครับไปดูผัง ทบทวนนิดนึงก่อนนะครับสำหรับ ไปดูผังแรกต่างกันนิดเดียวนะครับสลับกันนิดเดียว ผังแรกนะครับ ข้างล่างเป็นห้าเหมือนเดิม ข้างบนเป็นสาม นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าให้หน่วยสามหมดเลยแต่ไม่มีหกนะครับ ให้ห้าเยอะเลยแต่ไม่มีห้าหนึ่งนะครับ คนที่จะถูกเลขได้ต้องมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องมาทั้งสอง เลข มาเลขใดเลขหนึ่งไม่พอนะครับถึงมาสองเลขแล้วสลับตำแหน่งกันไม่ได้มาคู่กันก็ไม่ถูกอีกนะครับ ความแตกต่างของนักลงทุนรายวัน เราจะเน้นเลขรูดนะครับแต่ว่าถ้าเป็น รัฐบาลไทยเนี่ย นักลงทุนหรือ ท่านผู้ชมไม่ถนัดการรูดรัฐบาลนะ ส่วนมากจะชอบเน้นเลขเจาะ นะครับฉะนั้นถ้าเลขเจาะมาตัวใดตัวหนึ่ง ไม่ถูก แต่ถ้ารูดเนี่ย คุณรูดห้าไปสิบเก้าประตูเนี่ยไงคุณก็ถูกมันมีห้าหนึ่งอยู่ในนั้นด้วย คุณรูดสาม ยังไงคุณก็ถูกเพราะว่ามันมีหกสามอยู่ในคู่นั้นด้วยนะครับแต่พอเรามาจับเลขเจาะ เราเจาะน้อยตัวลงไปเนี่ยเลขเจาะเราไม่มีคู่นั้นมาเราก็ไม่ถูก วิ่งรูดเลขสามถ้าไปรูดสามมีหกสามก็ถูกนะครับ ไปดูอันนี้คือ คลิปแรกนะครับ แล้วก็ ผมก็จะมีคลิปโค้งสุดท้าย นะครับก็จะสลับกันนิดนึง นะครับของโค้งสุดท้ายก็จะมีสลับเป็นเลขแปดขึ้นมานะครับ เลขรูดเลขสามยังอยู่ที่เดิมเลขห้าอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเลขแปดเป็นเน้นที่แปดสาม มันออกหกสามนะครับก็ถือว่าไม่ถูกไป นะครับ อันนี้ก็คือโค้งสุดท้ายนะครับของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา ก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า เลขเข้าสองตัว เราเน้นสามตัวไปแล้ว นะครับอย่างที่ ผมให้กราฟดูเดี๋ยวใกล้ๆโค้งสุดท้ายผมจะเอากราฟตัวนี้มาให้อีกทีหนึ่งนะครับ งวดนี้เลขสามตัวเน้นเลขอะไร นะครับบอกไปก่อนเลยมันจะได้ไปตรงกับเลขกราฟก็คือ ห้า เก้า แปดนะครับ ห้า เก้า แปด นะครับ งวดที่แล้วให้สาม ห้า แปดงวดนี้เปลี่ยนเลขสามเป็นเลขเก้านะครับ โอเคเรามาดู ผัง นะครับ ดาวจร ราศีเมษนะครับราศีเมษ ราศีเมษ ก็มีเลขห้าอยู่เหมือนเดิมนะครับมีเลขห้าอยู่เหมือนเดิม เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรแล้วก็ เป็นเลขดาวอังคารเลขสามนะครับดาวเจ้าบ้านราศีเมษดาวเจ้าเรือนเกษตรเป็นเลขสามส่วนดาวจรจะเป็นดาวพฤหัสบดีเลขห้า นะครับได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยเลขห้าเด่นนะครับเพราะว่าในช่วงนี้นะครับงวดสิบหกพฤศจิกายนเนี่ยอยู่ในช่วงของ การทำบุญกฐินกัน เกี่ยวกับงานบุญงานวัดเนี่ยต้องเลขห้าเลยกับเลขเก้านะเลข เลขมงคลนะครับ ในราศีพฤษภ ดาวจรจะมีสองดวงนะครับจะเป็นดาวมฤตยูเลขศูนย์กับดาวพระเกตเลขเก้า ดาวพระเกตได้ตำแหน่งดาวย้ายด้วย งวดที่แล้ว นะครับเลขเก้าอยู่ในราศีมิถุนนะครับ ตอนนี้ ก็ เดินย้ายจากมิถุนไปพฤษภแล้ว นะครับกรกฎสิงห์ไม่มีนะครับไม่มีดาวจรไม่มีดาวจรที่ ราศีกันนะครับ ก็คือดาวศุกร์เลขหก นะครับ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนเกษตรของราศีกันก็จะเป็นดาวพุธเลขสี่ ราศีตุลก็จะมีดาวอาทิตย์ นะครับเลขหนึ่งส่วนราศีพิจิกก็จะมีดาวพุธเลขสี่แล้วก็ดาวอังคารเลขสาม ราศีธนูก็จะมีดาวจันทร์เลขสองนะครับดาวโคจรมังกรไม่มีนะครับกุมมีเสาเจ็ด ดาวเสาร์เลขเจ็ดราศีมีนก็จะมี ดาวพระราหูเลขแปดนะครับ วันนี้ผมวางลัคนาไว้ที่ราศีพิจิก นะครับ วางลัคนาไว้ที่ราศีพิจิก นะครับอยู่ตรงนี้นะครับลัคนา เพื่อที่เราจะหาพบการเงินและพบโชคลาภ ว่าอยู่ในภพไหนแล้วมีดาวจรเลขอะไร ดาวเจ้าเรือนเกษตรเลขอะไรเราก็จับเลข พวกนั้นออกมานะครับ ดาวการเงินนะครับก็จะอยู่ในราศีธนู นะครับส่วนดาวโชคลาภนะครับก็จะอยู่ในราศีกัน ผมทำไว้ให้แล้วนะครับลัคนาจะมีสาม สี่ ดาวการเงินจะมีดาวจรก็คือ ดาวจันทร์เลขสอง แล้วก็ดาวเจ้าเรือนเกษตรของราศีธนูก็จะเป็น ดาวพฤหัสบดีเลขห้าก็อยู่ที่การเงิน นะครับโชคลาภนะครับก็จะมีดาวจรเป็นดาวศุกร์ นะครับแล้วก็ จะมีดาว เจ้าเรือนเกษตรเป็นดาวพุธนะครับสี่หกอยู่ตรงนี้ครับ สี่หกเพิ่งออกไปฉะนั้นสี่หกเป็น ดาวโชคลาภเนี่ยเอาสี่กับหกแยกไปจับกับดาวหลักของเรานะครับโอกาสสี่หกจะมาเนี่ย น้อยมากแต่ว่าสี่ที่มีพลังกับหกที่มีพลังเนี่ยอาจจะไปกับกับกับเลขห้าก็ได้ นะครับเป็นห้าสี่ห้าหกก็ได้นะครับ ดาวตรีโกณแรงมากๆเลยนะครับตรีโกณก็คือนับ วนขวาวนซ้ายไปห้าช่องนะครับ ก็จะได้ เป็นราศีมีนนะครับ แล้วก็ จะเป็นราศีกรกฎ นะครับซึ่งมีเลขสองก็เท่ากับ สองห้าแปด นะครับสองแปดห้าเป็นดาวตรีโกณ นะครับ พอระวัง ก่อนที่เราจะไปดูพลังดาวนะครับไปดูดาวเจ้าฤกษ์นะครับของวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ เป็นทลิตโทฤกษ์ทลิตโทเนี่ย ความหมายก็คือฤกษ์แห่งการขอนะครับ ขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเราจะขอพรหรือจะตั้งจิตอธิษฐาน นั้นอย่ามองข้ามเรื่องของ การตั้งจิตอธิษฐาน เราอธิษฐานบ่อยๆขอพรบ่อยๆมันก็เข้ากฎ แรงดึงดูดนะครับ เพราะว่าเราดึงดูดสิ่งที่ดีๆเราจิตเราตั้งขอในสิ่งที่ดีๆ ทุกงวดวันที่หนึ่ง สิบหก นะครับหรือทุกครั้งที่เรา ไหว้พระสวดมนต์พูดถึงไหว้พระสวดมนต์บังเอิญล่าสุดผมเพิ่งดูรายการแฉของคุณมดดำนะครับได้เชิญ เจ๊ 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 ที่ขายของอยู่ที่ดอนเมืองแล้วกันนะครับรวยมากมีเป็นหลายพันล้านหมื่นล้าน มาก่อนก็ขายของ ใครที่ เคยไปรับของ นะครับมาขายเนี่ยน่าจะรู้จักนะครับ เจ๊แกก็บอก นะในรายการคุณมดดำว่า ตอน เด็กๆเนี่ยฐานะที่บ้านก็ไม่ใช่ว่าจะร่ำรวยอะไร อันนั้น แกก็ไหว้พระสวดมนต์ ขอนะครับอธิษฐานขอให้รวย ขอให้มีเงิน ขอให้มีชื่อเสียง ได้ครบหมดเลยนะรวย นะครับมีเงินก็คือรวยนั่นแหละครับแล้วก็มีชื่อเสียงคนรู้จักทั่วประเทศเลย นะครับฉะนั้นอย่าดูถูกเรื่องของการขอนะครับ ฤกษ์ วันที่สิบหกเป็นฤกษ์แห่งการขอพรอธิษฐาน ท่านเสี่ยงโชคท่านก็ขอเลขที่ท่านลงทุนไปเถอะครับ ท่านออยากมีเงินท่านก็ ขอให้มีงานเยอะๆขอให้มีโชคลาภเยอะๆขอให้มีเงินเข้ามาเยอะๆนะครับ เลขเก้าดาวพระเกต เลขแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ วางเลขเก้าไว้อันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขห้า อยู่ใน ภพการเงินด้วย แล้วก็ อยู่ในภพตรีโกณและเป็นราชาฤกษ์ด้วยนะครับเลขเก้า เลขสี่เลขหกนะครับอยู่ในภพโชคลาภ ภพลาภะ แล้วก็เลขคู่ที่ องศาเท่ากันพลังเท่ากันก็คือเลขสองซึ่งอยู่ในภพการเงิน แล้วก็เลขแปดที่ได้ตำแหน่งการตรีโกณแล้วก็ได้ตำแหน่งดาวย้ายด้วยดาวย้าย คราวนี้มีดาวย้ายสองดวงนะครับในงวดนี้คือเลขเก้า แล้วก็เลขแปด เลขแปดนี่ถือว่าพลังดาวย้ายพลังการย้ายมาเต็มกำลังแล้วนะครับ ในตำราโหราศาสตร์ของ อาจารย์ สายหนึ่งนะครับที่ผมไปเรียนก็สิบเจ็ดตุลาดาว พระราหูย้าย แต่อีกสายหนึ่งของท่านอาจารย์ก็ดังเหมือนกันนะครับ ก็ย้ายวันที่สามสิบตุลาแล้วก็ในส่วนของโหราศาสตร์สากล แล้วก็ทางโหราศาสตร์ยูเรเนียนเนี่ย โดยเฉพาะของทางฮินดูภารตะเนี่ยก็จะย้ายหลังจากนะครับวันที่สิบเจ็ดไปแล้วประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ ฉะนั้นครบหมดแล้ว ทุกภาคโหราศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ฮินดูโหราศาสตร์สากลทางยูเรเนียนเนี่ย ก็ถือว่าพระราหูได้ย้ายแล้วครบแล้วเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าการคำนวณดาวเนี่ย แต่ละสำนักคำนวณไม่เท่ากันตอนที่ผมไปเรียนเมื่อแปดปีที่แล้วผมก็ถามอาจารย์เหมือนกันว่าเอาทำไมหลายที่ ยกตัวอย่างปีนี้กันทำไมหลายที่ไหว้วันที่สิบเจ็ด ทำไมบางที่ก็บอกว่าย้ายสามสิบตุลาสิบเจ็ดตุลาสิบอาจารย์ก็บอกว่า ก็มีการคำนวณเวลาที่ต่างกัน แล้วเราจะเชื่อไหนดี ก็เราเราเรียน อของสายไหนมาเราก็เชื่ออันนั้นของผมเลือกสิบเจ็ดตุลาก็เพราะว่า คนส่วนใหญ่อาจารย์ส่วนใหญ่โหราอาจารย์โหราศาสตร์ส่วนใหญ่เขา ใช้สิบเจ็ดตุลาฉะนั้นถ้าเราไปใช้ นอกเหนือจากเขาเราก็จะไหว้ไม่ตรงกับเขา เราก็จะเอาเราก็จะหลุดวงโคจรไปเขาไหว้สิบเจ็ดเราก็สิบเจ็ดตามแต่ว่าผมก็เรียนมาจากสายการคำนวณดาวของวันที่สิบเจ็ดเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นก็ส่วนใหญ่ใช้สิบเจ็ดเราก็เอาใช้ ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ที่ใช้แต่ว่าใช้ ตามหลัก สากล ตามหลักของภารตะอินเดียหรือยูเรเนียนก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าเขาก็จะอธิบายในเชิงของเขา นะครับฉะนั้นพระราหูถือว่า ย้ายเต็มกำลังแล้วนะครับฉะนั้นมีโอกาสที่งวดนี้เลขแปดจะมาที่ผมพูดเพราะว่าผม ไม่อยากให้เราทิ้งเลขแปดเดี๋ยวเลขมาแล้วเราจะเสียดายที่ ช่วงตั้งแต่วันที่สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็วันที่หนึ่งเนี่ย ตัวเราเองเน้นเลขแปด แล้วพอถึงเวลาแล้วเรา ไม่เน้นแล้วเลขออกนะครับแบบนี้ประจำ นะครับพอเราไม่ได้เน้นแล้วเลขออกโอเคนะครับ วิ่งรูดนะครับ เป็นดาวเจ้าฤกษ์ดาวประจำวันแล้วก็เข้าต่อเนื่องมาผมก็ ต้องยอมรับว่า เน้นเลขแปดมากเลย งวดที่แล้วดาวเจ้าฤกษ์เลขสาม งวดก่อนเลขหกคราวก่อนเลขสี่ออกมาสามงวดติดแล้วนะ คราวก่อนที่ออกสี่ สี่ หก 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 สามนะครับ ก็คือมีเลขสามด้วย คราวนี้มีโอกาสที่เลขเก้าจะมา มีโอกาสสูงทีเดียวเพราะว่า เลขเก้าเป็นดาวย้ายด้วยและดาวประจำวันด้วยผมวางเลขเก้าไว้ที่ทิศเหนือ ที่ข้างบนนะครับข้างล่าง วันนี้ เลขห้า อยู่ใน ตำแหน่งการเงินด้วยตรีโกณด้วยแล้วก็ราชาโชคด้วยผมวางตำแหน่งไว้ คราวที่แล้วก็วางไว้ตำแหน่งล่างนี่แหละไปออกข้างบนห้าหนึ่งนะครับ ข้างบนออกไปแล้วคราวนี้ขอให้ขยับลงมาข้างล่างบ้างนะครับ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด นะครับห้าเก้า มันไปอยู่ทิศเหนือแล้วเก้าเพราะว่าเวลาซื้อเนี่ย สามคู่เอง ซื้อบนล่าง นะครับเราซื้อกลับด้วย นะครับเพราะว่าเราก็พยายามคัดเลขให้น้อยที่สุดแล้วนะครับ ข้างบนก็มีเก้าสี่ สี่เป็นโชคลาภครับเก้าห้า ห้าเป็นการเงินเก้าแปด แปดเป็นตรีโกณและเป็นดาวย้ายด้วยนะครับ ห้าสอง สองเป็นการเงินนะครับห้าเจ็ด เจ็ดก็อยู่ในตำแหน่งของเขาเรียกว่าวรโคตนะครับห้าแปด แปดก็เป็นดาวย้ายด้วยแล้วก็เป็นตรีโกณด้วยนะครับ มาดูเลขสามตัวนะครับ เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่เนี่ย เราวางลัคนาไว้ที่ ราศีพิจิก นะครับมีดาวพุธเลขสี่นะครับแล้วก็ เล็งกับ ราศีพฤษภนะครับก็จะมี เลขเก้าดาวพระเกตเลขศูนย์มฤตยูเก้าศูนย์สี่มาจาก การเล็งกันนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่สวยมากนะครับเก้าศูนย์สี่ แล้วก็ตรีโกณ สองแปดห้า นะครับ เจ็ดแปดสองมาจาก เลขตรงฤกษ์นะครับ ก็มาดูเลขเด่นนะครับที่ผมคิดว่านอกจากเลขชุดเหนือใต้บนล่างนี้แล้วเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชม เลือกจากเลขเด่นไปลงทุนด้วยศูนย์สี่มาจาก เลขเล็งกันเก้าศูนย์สี่นะครับ แล้วก็เก้าสี่มันอยู่ข้างบนแล้ว เก้าศูนย์ตัดออกไปเพราะว่า มันอยู่ในตำแหน่งเลขรูดและเลขมันเยอะนะครับ หกเจ็ด อยู่ในตำแหน่งเลขตรงฤกษ์นะครับมีงวดนี้มีตรงฤกษ์เดียวมีโอกาสที่เลขจะมาเป็นไปได้สูงถ้าดาวมีพลัง แล้วมาเหมือนกับที่เคยมา สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นฤกษ์เดียวกับ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฤกษ์ตรงกัน มีโอกาสที่ดาว ที่จะเดินมา ในเส้นทางเดิมเลขเดิมมานะครับฉะนั้นผมก็วาง หกเจ็ด ไว้ ดักไว้ แปดสอง เจ็ดแปด หรือ แปดเจ็ด ผมก็วางไว้นะครับ ส่วน แปดสี่ เนี่ย ผมดักเลข แปด ไว้หมดเลย แปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ด นะครับ แปดห้า แปดเก้า เพราะว่าผมยังคิดว่าพระราหูมีโอกาสที่จะมา แล้วมาก็น่าจะมากับดาวการเงิน แปดสอง คือดาวการเงิน แล้วก็น่าจะมากับ แล้วก็ แปดห้า ด้วยนะ ห้า ก็เป็นดาวการเงิน แล้วก็อยู่ในราศีมีนด้วย แล้วก็มีโอกาสที่จะมากับ ลาภะคือ แปดสี่ นะครับ ส่วน แปดเจ็ด เนี่ยก็จะเป็นเลขตรงฤกษ์นะครับ สามตัวบน นะครับ แล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ในตำแหน่งของเลขสามตัวนะครับ เดี๋ยวโค้งสุดท้าย ผมก็จะทำกราฟมาให้ ห้าเก้า ครับ ห้าเก้า ก็อยู่ในสองตำแหน่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ แปด พระราหูนะครับ ซึ่งถ้าเราทิ้งวันนี้ แล้วเลขเข้ามาเนี่ยน่าเสียดายมากนะครับ ก็ฝากผังไว้ด้วยนะครับ สำหรับ ท่านสมาชิกนะครับที่ สนใจลงทุนเลขรายวันก็สามารถติดตาม เลขผังรายวันนะครับ เลขจากราศีรายวันได้ทุกเช้า เลขรายวันเราจะเน้นตัวรูดนะครับ รูดถูกง่ายกว่า แล้วรูดก็เข้าดีมากเลยนะครับ แต่รัฐบาลก็ต้องยอมยอมยอม ท่านผู้ชมจริงๆเลยท่านผู้ชม มีแนวทางการลงทุนเน้นตัวเจาะซะเยอะ ส่วนใหญ่ไม่เน้นรูดนะครับ อาจจะไปลงทุนวิ่งบ้าง นะครับที่แล้วถ้าใครวิ่งสามก็ก็มีโชคไปนะครับ วิ่งก็คือการลงทุนตัวเดียว ก็เหมือนรูดนะครับ แต่รูดก็อาจจะต้องรูดไปสักสิบเก้าชุดด้วยกันนะครับ ใครที่ยังไม่มี ความรู้เรื่องการรูดเดี๋ยวไว้ผมจะมาอธิบายให้ฟังในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ ฉะนั้นสนใจที่จะเข้ากลุ่มรายวันก็ติดต่อ call center เดี๋ยวเอาเบอร์ call center ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราจัดในการทุกวันเลย ท่านที่ ไม่สะดวกเข้า YouTube หรือบางทีหาช่องเราไม่เจอก็เข้ากลุ่ม ไลน์ ได้ แต่ว่าแนะนำให้กด Subscribe กดติดตามไว้ นะครับ มีคลิปใหม่ๆ โดยเฉพาะคลิปทุกวันเนี่ยคุณจะได้มีแนวทางการลงทุนนะครับ ตัวเลขประจำวันที่คำนวณมาจากดาวเจ้าฤกษ์ดาวการเงินและก็ดาวโชคลาภ ส่วนสมาชิกที่สนใจจะเข้า กลุ่มรัฐบาลก็บอกนะครับ เราแยกออกเป็นสองกลุ่มเพราะว่าสองสไตล์การลงทุนไม่เหมือนกัน รัฐบาลขอเลขเจาะเลขน้อยชุด เลขน้อยตัว ส่วน รายวันเนี่ยผมเน้นให้เล่นเลขรูดนะครับรูดมาแล้วก็มีเลขเราเข้ามาแค่ตัวเดียวเนี่ยเราได้ เราได้รางวัลเราถูกรางวัลเราได้ค่ากับข้าวแน่นอนฉะนั้นการลงทุนเนี้ยมันต่างกัน ถามว่ารัฐบาลรูดได้ไหมรูดได้อยากให้รูดด้วยซ้ำ คราวแล้วรูดสามก็ก็ถูกนะแต่ว่ามันจะเยอะ แต่รายวันมันมีทุกวันนะ ถ้าไปเจาะเนี่ย รัฐบาลไทยเนี่ยทุกรางวัลเลยตั้งแต่รางวัลที่ห้าถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ย มีโอกาสถูกแค่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เจ้ามือทางกองสลากมีโอกาส ที่รับประทานนะประมาณ เก้าสิบ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะเพราะว่าเขาก็ต้องทำกำไรมีกำไรเพื่อเข้ารัฐเพื่อที่จะนำไปนะครับ ช่วยเหลือสังคมในหลายๆด้านทุนการศึกษาบ้างอะไรบ้าง ถ้าเป็นออนไลน์ใต้ดินเนี่ยคุณมีโอกาสถูกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองเพราะว่าร้อยคู่เนี่ยมันจะมีแค่คู่เดียวอย่างที่ออกหกสามข้างล่างเนี่ยแค่คู่เดียวนะมันไม่มีหกสาม สามสี่ชุดหรอก สามหกก็ไม่ใช่นะ มันมีแค่หกสามอย่างข้างบนเก้าหนึ่งเนี่ยขอโทษห้าหนึ่งเนี่ยเก้าข้างบนออกสามตัวเก้าห้าหนึ่งเนี่ยสองตัวออกห้าหนึ่งเนี่ย มันก็มีคู่ห้าหนึ่งแค่คู่เดียว นะครับฉะนั้นข้างบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้างล่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณมีโอกาสถูกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นถ้าเราเล่นเลขเจาะเนี่ยมันต้องเจาะหลายชุด สิบชุดยี่สิบชุดนะถ้าเจาะ สามสี่ ชุดเนี่ย โอกาสถูกยากมากนะครับฉะนั้นถ้าจะเข้ารัฐบาลนะครับเมื่อที่แล้วผมให้เลขฝัน สามอันดับนะครับอันดับหนึ่ง ห้ากับแปด ห้าก็มา อันดับสอง สี่ ศูนย์ไม่เข้าอันดับสาม สามกับเก้าเข้าสาม เก้าเข้าหลักร้อย เก้า ห้า หนึ่ง ห้าเข้าข้างบนห้า หนึ่งฉะนั้นเข้า สองอันดับในสามอันดับ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายผมจะเอาอันดับความฝันที่ทุกคนถามผมงวดนี้เข้ามาจัดอันดับให้ แล้วจะทำกราฟให้ว่า สารอันดับแล้วอันดับ สี่ ห้า หก ขึ้นมาไหมหรือว่า ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับสนใจที่จะเข้ากลุ่มรัฐบาลก็ติดต่อ call center แจ้งเขาด้วยว่าจะเข้ากลุ่มรายวันหรือกลุ่มรัฐบาลเพราะว่าการวางเลขให้ต่างกันรัฐรัฐบาลนี้ก็คือ หนึ่งถึงสิบหก ก็จะวางให้แค่ สามสี่ ครั้งเท่านั้นเอง นะครับส่วนรายวันนี่วางให้ทุกวัน อยู่ในไลน์มันจะเด้งตึ้งตั้งตึ้งตั้งอย่างนั้นคนที่รัฐบาลเขาไม่ชอบ มา ส่งตัวเลขรายวันเข้าไปอ่ะเพราะว่ามันรบกวนเขาเขาก็เลยขอแค่ผังรัฐบาลแล้วก็ การสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายแล้วก็ การสรุปตัวเลขธูปหรือเลขที่เด่นๆเข้าไปให้นะครับก็ฝากไว้ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับช่วงนี้เป็นช่วงกฐินแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ยผมจะขึ้นไปที่นะครับวัดผาประตูทองนะครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ไปมอบเงินกฐินนะครับและมั่นใจว่าวันที่ สิบหก เนี่ยท่านจะได้ทำบุญกฐินร่วมกับผมแน่นอนนะ ท่านจะมีโชคนะผมมั่นใจว่างวดนี้ห้าเก้าแปด เป็นเลขมงคล นะครับเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เลขเทพโชคลาภเลขพระราหูเนี่ยจะมานะครับ ฉะนั้นก็เป็นวาระที่ดีเราไป ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สิบหก ท่านมีโชคก็สามารถร่วมบุญกับเราได้นะครับบุญกฐิน นะครับก็ เริ่มแล้วนะครับผมจัดวันที่ห้าเนี่ยวันที่สี่ที่ห้าเนี่ยเขาก็เป็นเริ่มเปิด นะครับเขาเรียกว่าหลายๆวัดก็มีบุญกฐินแล้วนะครับเป็นวันแรกๆเลยส่วนผมนี่ก็ไปอยู่วันท้ายๆนะยี่สิบห้า ยี่สิบหกพฤศจิกาเดี๋ยวว่าจะเดินทางไปเลี้ยงอาหาร ผู้ที่มาร่วมทำบุญที่วัดด้วยนะครับ อันที่สองก็ฝากไว้นิดนึงนะครับกระจก นะครับฝากกระจก พระราหูนะครับวันที่สิบหก มีโชคนะครับค่อยสั่งก็ได้ ถ้าใครเชื่อมั่นสั่งก่อนเลยนะครับไปติดรับเตรียมรับโชคเลย แต่ว่าสำหรับผมบอกนะถ้าผมให้โชคได้เมื่อไหร่คุณค่อยสั่งของมงคลผมผมไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเลขยังไม่เข้าเฉียดไปเฉียดมาเข้าสองในสามยังไม่มีโชคก็รอให้เข้าตรงๆก่อน ท่านค่อยสั่งของมงคลผมนะครับ แต่สำหรับกระจกเนี่ยนะครับ อยากให้ท่านมีติดบ้านไว้ ทุกๆหลังเลยสำหรับท่านที่เสี่ยงโชคนะ ท่านที่ดูรายการผมเนี่ยเป็นท่านที่เสี่ยงโชค เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเสี่ยงเลขผมหรือเสี่ยงเลขใครก็แล้วแต่เพราะช่องผมเนี่ย เจ็ดปีที่ทำนะครับ คนที่ดูช่องผมส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ลงทุนในตัวเลขมงคล ฉะนั้นก็ ต้องมีความเชื่อเรื่องของ การดึงดูดในสิ่งที่เป็นมงคลเข้าหาตัวดึงเรื่องการเงินเข้าหาตัวดึงโชคลาภเข้าหาตัวนะครับ ก็ต้องดูว่าเราจะดึงแบบไหนแต่ถ้า มีกระจกพระราหูเนี่ยนะครับก็ทำเพื่อสำหรับท่านที่บูชาพระราหูโดยตรงอยู่แล้วนะครับก็ฝากไว้ติดต่อที่ call center นะครับก็ พบกับผมได้ใหม่อีกครั้งนะครับ ในคลิปโค้งสุดท้ายสำหรับคอตัวเลขนำโชคจากราศีส่วนรายวันก็ ชมผมได้ทุกวันตอนหกโมงเช้าเป็นต้นไปอยู่แล้ว เพื่อจะไปลงทุนนะพรุ่งนี้วันจันทร์นะหุ้นเยอะด้วยหุ้นตัวแรกก็นะครับเป็นนิเคอิเช้าเพราะว่าตีสามตีสี่เนี่ยดาวโจนส์เนี่ยมันมันเช้าไปนะครับก็ไปลงที่นิเคอิเช้าแล้วกัน นะครับฝากนะครับติดตามคลิปรายวันผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมเอาเลขประจำวันมาเพื่อให้หลายๆท่านไปเสี่ยงโชค จะได้มีโชคมีลาภมีรายได้เพิ่มเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้เนี่ยหลายท่านมาเสี่ยงโชคก็ มาหาค่ากับข้าวนะครับก็มาเอาตัวเลขผมไปลงทุนได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ก็ยังไงก็ สวัสดีทุกท่านที่ชมสดๆตอนนี้แล้วก็ชมย้อนหลังด้วยนะครับก็พบกับผมได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ